สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวิดีโอนี้ก็มีเว็บไซต์นะครับในส่วนการหาเงินฟรีนะครับมาใหม่ล่าสุดนะครับที่สามารถที่จะถอนเงินเป็น paypal หรือไม่ก็เป็นดิจิตอลไม่ว่าจะเป็น Bitcoin Ethereum หรือ Litecoin ก็ได้เช่นกันนะครับ ก็ในวิดีโอนี้ก็จะมาสอนวิธีการสมัครสมาชิก แล้วก็วิธีการสร้างรายได้ แล้วก็นะวิธีการแชร์ลิงก์ของเรา แล้วก็วิธีการถอนเงินนะครับว่าขั้นต่ำในการถอนเงินต้องใช้คะแนนกี่ point นั่นเองนะครับ แล้วก็มีช่องทางไหนอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรานะครับไปรับชมกันเลยนะครับ ในส่วนของเว็บไซต์ในวันนี้นะครับก็มีชื่อว่าเว็บไซต์ Freecash นะครับ ก่อนที่เราจะพาไปสอนวิธีการสมัครสมาชิกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าเว็บไซต์เจ้าเว็บไซต์ Freecash นะมันเกี่ยวข้องกับอะไรกันบ้างนะครับ เว็บไซต์ Freecash นะก็คือเป็นการหารายได้นะครับ เข้าบัญชีของ paypal แล้วก็ Gift Card แล้วก็ bitcoin แล้วก็ Skin Instant and for Free Sin นะครับ ตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะสมัครได้ สอง ช่องทางไม่ว่าจะเป็นผ่าน Steam กับ Google หรือ Gmail นั่นเองนะครับผมนะ ตรงนี้นะ uh, how to get start นะครับก็คือทำอย่างไรในการเริ่มต้นนะครับก็คือ หนึ่ง ก็คือว่าให้เรานะครับทำการ get start นะครับ choice task ก็คือว่าให้เราเลือกในส่วนของอทำแบบสำรวจนะครับ แล้วก็เมื่อเราทำแบบสำรวจสำเร็จนะครับ เราก็จะได้รับเป็น coin นั่นเองนะ ซึ่ง coin ตรงนี้นะครับเราก็จะนำไปแลกเป็นเงินรางวัลนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะ อันนี้คือเป็นคำถามนะครับ เราก็สามารถที่จะแปลเป็นภาษาไทยได้นะครับ ตรงนี้ก็คือเป็น Freecash ก็คือเป็นเว็บไซต์หนึ่งนะที่มีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทของทางด้านของแบบสอบถามต่างๆนะครับ แล้วก็บริษัทนะครับทางด้านในส่วนของแอปพลิเคชันต่างๆนะผมนะเขาต้องการที่จะโปรโมทเว็บไซต์ของเขาแล้วก็แบบสอบถามของเขานะครับ เขาก็เลยนะมาให้ Freecash ช่วยโปรโมทนั่นเองนะในรูปแบบของการดึงสมาชิกมาสมัครสมาชิก แล้วก็ทำแบบสอบถาม แล้วก็ไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนั่นเองเนาะเมื่อเราไปทำแบบสอบถาม แล้วก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ เราก็จะได้รับคะแนนหรือ point เป็นค่าตอบแทนนั่นเองนะ เมื่อเราได้รับ point แล้วเราก็ต้องสะสมให้มันครบขั้นต่ำนะครับ เราถึงจะสามารถที่จะถอนเป็น reward ได้นั่นเองนะครับ ตรงนี้นะ อันนี้ก็คือคร่าวๆในส่วนของเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า Freecash นะครับ สามารถที่จะโหลดเป็น Android ในส่วนของ iOS ไม่มีนะ แต่ว่าใน Android มีนะครับ ตรงนี้นะ เราก็พิมพ์คำว่า Freecash ก็ได้เหมือนกันนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวเรานะไปทำการสมัครสมาชิกกันเลยดีกว่านะครับ ก็นะครับให้เรานะเปิดเบราว์เซอร์ที่เป็น Google Chrome นะครับ แล้วก็ให้เราพิมพ์คำว่า Freecash ตรงนี้นะ แล้วก็มันจะมีอันนี้ทุกคนนะก็ให้เรากดเข้าไปได้เลยนะครับ หรืออเราจะกดที่ลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้เหมือนกันนะ หรือจะปัด หมุดนะผมจะปักหมุดคอมเมนต์มีเหมือนกันนะครับ อันนี้ในส่วนของ iOS ในส่วนของ Android นะครับ ก็จะมีนะในส่วนของ Freecash นะครับ เป็นแอปพลิเคชันก็มีเหมือนกันเนาะ ซึ่งวิดีโอนี้ผมขอรีวิวนะครับในส่วนของที่เป็นเบราว์เซอร์ก่อนนะครับ อ่ากดเข้าไปนะครับตรงนี้นะ อ่า มันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะแปลภาษาเป็นภาษาไทยก็ได้เช่นกันนะครับ ตรงนี้นะ มันก็จะแปลเป็นภาษาไทยนะครับสำหรับคนที่ต้องการที่จะแปลเป็นภาษาไทยนั่นเองนะครับผม ระบบนะได้บอกว่าดาวน์โหลดแอปของเรา แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code หรือคลิกที่ลิงก์ Google Play Store เพื่อดาวน์โหลดแอปของเราติดตั้งแอป ถ้าคุณชอบจะได้ให้ ห้า คะแนนเนาะเข้าสู่ระบบแล้วก็รับรางวัลตรงนี้นะ หนึ่งร้อยห้าสิบ รางวัลเนาะเราต้องสแกน คิว อาร์ Code ของเขานะ โอเคนะ โอเค วิธีการสมัครสมาชิกนะครับ ก็ให้เรากดที่คำว่า register ตรงนี้นะครับ โอเค เมื่อเรากดเข้าไปนะครับ เขาก็จะบอกว่าให้เรานั้นนับทำการอะไรบ้าง ให้เรานั้นทำการใส่ที่อยู่อีเมลของเรานะครับ แล้วก็ชื่อผู้ใช้หรือ username แล้วก็รหัสผ่านนะครับ แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ติ๊กถูกตรงนี้ แล้วก็ลงทะเบียนได้เลยนะครับ หรือถ้าใครน่าจะเชื่อมต่อกับอีเมลโดยตรงก็กดที่คำว่า Google ตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือใครที่ต้องการจะเชื่อมต่อกับ Steam ก็ตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ผมแปลภาษาไทยเนาะ ขออนุญาตนะครับในส่วนของการแปลเป็นภาษาอังกฤษใหม่นะครับ โอเคนะผมขออนุญาตนะในส่วนของการเชื่อมต่อกับอีเมลแล้วกันเนาะ อันนี้นะครับผมนะกดตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือใครจะใส่อีเมลของตัวเอง ใส่ username ใส่ password แล้วก็กด register แล้วก็ติ๊กถูกก็ได้เช่นกันนะครับ ตอนนี้นะผมก็ได้ทำการสมัครสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้นะก็เขาว่าให้เราเลือกนะ choice อ่ะ ปิดก่อน <laughs> choice and task from the earn page นะครับ ก็คือให้เราเลือกในส่วนของแบบสอบถามนะอันนี้คือเป็น guideline ของเขานะอ่าแล้วก็ให้เราทำแบบสอบถามให้สำเร็จนะครับ เริ่มทำแบบสอบถาม แล้วก็จะได้รับเป็น coin แทนนั่นเองเนาะอ่าจากนั้นก็นับเราก็ไปดูในส่วนของ leaderboard ก็มีเหมือนกันนะครับ ในส่วนของ leaderboard เขาก็จะแจกเป็น coin แล้วก็เป็นเงินรางวัลนั่นเองนะครับ ก็จะให้ประมาณ ห้าหมื่น ดอลลาร์นะครับ ต่อวันนะครับสำหรับและก็ สองพันห้าร้อย ดอลลาร์นะต่อเดือนนั่นเองนะอ่าสำหรับ top ของ user นะเป็นรางวัลรวมนั่นเองนะครับผม ตรงนี้ก็คือเป็นวิดีโอ guideline แล้วก็มาดูได้นะครับ โอเคนะครับอ่าต่อมานะครับสิ่งที่เราต้องทำก็มาทำแบบสำรวจใช่ไหมแต่ว่ามาที่ตรงนี้ก่อนทุกคนนะกดเข้าไปนะ อันนี้คือเป็นชื่อนะครับในส่วนของอีเมลของผมนะครับ ตรงนี้นะก็จะมีคำว่าโปรไฟล์เนาะเราไปกดเข้าไปได้ในส่วนของโปรไฟล์นะครับอ่านี่คือโปรไฟล์ของผมนะครับ ก็เราสามารถที่เปลี่ยนอีเมลของเราได้เนาะแล้วก็อันนี้คือเป็น date join คือวันที่เราเข้าร่วมนั่นเองนะ referral ก็คือ nobody นะผมไม่ได้สมัครผ่านลิงก์ของใครนะผมเข้าผ่านเว็บของเขาโดยตรงเนาะสำหรับใครที่สมัครผ่านลิงก์ของผมก็อาจจะมีชื่อนะ ANC Studio ตรงนี้นะครับผมนะ เราจะเปลี่ยนนะในส่วนของ display display name ก็ได้เหมือนกันตรงนี้นะครับอ่าแล้วก็ตั้งเป็น private ก็ได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้เขาก็ไม่สามารถจะรู้ได้นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับกดตรงนี้ต่อแล้วก็มาที่ Leaderboard นะตรงนี้นะเมนูที่สองนะห้าร้อยดอลลาร์ daily ที่เขาบอกว่ามีการจัดอันดับนะครับในส่วนของ top รายวันนั่นเองนะเขาแจกอยู่ที่ห้าร้อยดอลลาร์ต่อวันเลยทุกคนนะโอ้โหเยอะมากเลยทุกคนนะครับ ก็เงินรางวัลตรงนี้นะครับก็ตามอันดับเลยทุกคนนะอันนี้อันดับหนึ่ง สอง สามนะครับ ถึงอันดับที่สิบนะที่เขาจะให้นะครับอ่าแต่ว่ามันมีอันดับอื่นอีกนะตรงนี้นะ โอ้เยอะมากทุกคนนะเดี๋ยวดูก่อนว่าเขาแจกเป็นรายวันกี่อันดับนะครับ ประมาณสองร้อยห้าสิบอันดับนะครับก็ได้รับอยู่ที่ห้า coin เองนะครับ แล้วเปล่าก็อาจจะใช่เพราะว่าเขาโผล่มาสองร้อยห้าสิบอันดับนะครับ แล้วก็อันนี้คือของรายเดือนนะครับของรายเดือนก็มีเหมือนกันนะครับ โอเคนะต่อมาคือเป็น reward นะ เมนู reward ตรงนี้นะครับนี่นะเมนูที่สามนะ reward นะครับ Profile แล้วก็ Leaderboard แล้วก็ Reward นะครับ Reward ก็คือเป็นการใส่รหัสแนะนำนะครับของเพื่อนของเรานะครับ ตรงนี้นะก็นะครับของผมเดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะที่เป็นรหัสแนะนำเนาะคุณใส่ไปก็จะรับอยู่ที่หนึ่งร้อย coin นั่นเองนะครับแล้วก็เราก็สามารถที่จะเคลมนะครับรับได้นะตรงนี้ก็คือของทุกๆวันนะอันนี้คือน่าจะเป็นการเช็คอินรายวันนั่นเองนะก็รับนะครับวันนี้ผมก็รับมาอยู่ที่สิบคะแนนด้วยกันนะครับ ก็มาเช็คอินตรงนี้ได้แล้วก็เราก็ไปติดตามในส่วนของ Twitter ก็จะรับอยู่ที่ห้าสิบคะแนนแล้วก็เดี๋ยวอันนี้ก็คือในส่วนของ Instagram ยังไม่เปิดนะ แล้วก็ถ้าเราไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันก็จะได้รับอีกประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบแต้มนะครับแสดงว่าเราก็สามารถที่จะทำได้สองช่องทางอย่างเช่นผ่านเว็บไซต์แล้วก็ถ้าเราไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมก็จะได้รับเพิ่มเติมอีกประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนนั่นเองนะครับผมโอเค น่าจะไม่มีอะไรนะเดี๋ยวเปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคไม่มีแล้วทุกคนนะเมนูต่อมาคือ Affiliate นะ Affiliate ก็คือว่าเป็นการแนะนำเพื่อนนั่นเองนะหรือเป็นการแนะนำใครก็ตามนะที่เขาสนใจหาเงินฟรีตรงนี้เราก็สามารถที่สร้าง Affiliate ของเราได้ ผมก็จะสร้างเป็นชื่อนะครับของช่องนะ ANC Studio นะครับ อ่านะครับเพื่อนๆก็ อ่ามันก็เปลี่ยนใช่ไหมเห็นไหม Freecash แล้วก็ slash r slash anc studio นะเพื่อนๆก็ นำโค้ดตรงนี้แหละนะแล้วก็มาใส่ตรงนี้ทุกคนนะ นี่นะมาใส่ ANC Studio แล้วก็กด redeem ไปเลยนะแต่ว่าของผมใส่ไม่ได้เพราะว่าผมของผมนั้นนะครับก็คือเป็นของตัวเองก็เลยใส่ไม่ได้เนาะเพื่อนๆนับต้องใส่ของคนอื่นนะที่เป็นผู้แนะนำของเรานั่นเองนะครับผม โอเคนะอันนี้ก็เหมือนกันนะครับอ่าก็ใส่ไม่ได้ของผมเองนะเพื่อนๆก็ใส่เป็น ANC Studio ได้เลยนะครับตรงนี้นะครับผมตรงนี้นะโอเคนะตามนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับก็คือเป็นในส่วนของ Logout ก็คือเป็นเมนูของการออกจากระบบนั่นเองนะซึ่งเราก็ไม่ต้องการที่จะออกจากระบบใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราใช้งานเสร็จแล้วก็ออกจากระบบได้เลยตรงนี้นะครับผม โอเคนะก็ปิดไปเลยนะครับ วิธีการสร้างรายได้ต่อมานะนอกเหนือจากการที่เรานั้นไปรับรางวัลจากการที่เรานั้นใส่โค้ดของผู้แนะนำหรือจากการที่เรานั้นไปกดติดตามในส่วนของ โซเชียลมีเดียของทางเว็บไซต์นะครับไม่ว่าจะเป็นของ Twitter แล้วก็ไปดาวน์โหลดแอปเพิ่มเติมนะครับ เราสามารถที่จะไปหาคะแนนเพิ่มเติมนะครับ จากการที่เราทำแบบสอบถามนั่นเองนะครับ กดตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็นะครับเราก็กดที่ start earning นะ กด start earning ก็คือเป็นการเริ่มทำแบบสำรวจเลยนั่นเองนะครับผมนะ ก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของของรางวัลนะครับ เรามาดูเมนูตรงนี้ได้เหมือนกันนะ มันจะมี earn นะ กดตรงนี้นะครับ ข้างล่างเนาะ นี่นะ มันจะมีเมนู earn นะครับ ตรงนี้นะ ก็กด earn ปั๊บนะ ก็เราก็สามารถที่จะไปทำการนะทำ offer offer ก็คือเป็นงานเนาะ ไม่ว่าจะเป็นงานของการไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะ Cash Earn นะครับ Money Well แล้วก็ App Station ตรงนี้นะ Woo and Brain นะครับหรือเปล่านะ แล้วก็จะได้รับคะแนนเป็น coin นะ สองหกหนึ่ง C นะ แล้วก็อันนี้เป็น Offer Wall ก็คือเป็นในส่วนของการไปทำในส่วนของแบบสำรวจนะครับ ก็จะรับคะแนนประมาณ พัน คะแนนเนาะ พัน คะแนนจะเท่ากับ หนึ่ง ดอลลาร์นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เป็นเว็บไซต์ที่มีหน้าตาที่โด่งดังที่เราเคยรู้จักนะครับ เป็น เอช เจ เอ็ม Offer Toro นะครับ ใครที่เป็นสายแบบสำรวจก็น่าจะรู้จัก น่าจะคุ้นเคยกับเราหน้าตาโลโก้อันนี้นั่นเองนะครับ ต่อมาคือเป็น survey นะครับ ก็จะมี survey ของ BitLab แล้วก็ ซี พี เอ็กซ์ Research นะครับ ตรงนี้นะ อ่า อย่างอื่นก็ไม่มีแล้วทุกคนนะ เราก็ไปทำแบบสำรวจได้เลยนะครับ ต่อมาคือเมนู Cash Out หรือเมนูของการถอนเงินก็จะอยู่ที่เมนูที่ สอง ตรงนี้นะ เราสามารถที่จะถอนเงินได้ผ่าน PayPal นะครับ แล้วก็ Bitcoin Ethereum นะครับ Litecoin แล้วก็ Dogecoin นั่นเองนะ ซึ่งนะครับ PayPal นะตอนนี้ก็คือมีการอัปเดตมาใหม่ คือเราต้องยืนยันตัวตนนะครับ ว่าเป็นบัญชีของธุรกิจนะครับ ก่อนวันที่ สิบแปด เดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า นะ ถ้าใครไม่ได้ยืนยันแล้วก็ไม่ได้ส่งข้อมูล คุณจะไม่สามารถใช้บัญชีนั้นได้นั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็เลยแนะนำให้เรานั้นถอนเป็นสกุลเงินดิจิทัลนะ ไม่ว่าจะเป็น Bitcoin Ethereum นะครับ Litecoin นะครับ แล้วก็ Dogecoin นั่นเองนะ ถอนเข้าบัญชีของ Bitkub ก็ได้เหมือนกัน หรือ Binance นะ หรืออื่นๆไม่ว่าจะเป็น Star Pro นะครับ Bit อะไรก็ตามที่คุณมีที่เป็นกระเป๋าเงินของดิจิทัลนั่นเองนะครับ คริปโตเคอเรนซีนะครับ หรือถ้าคุณนะครับอยู่ต่างประเทศแล้วก็จะถอนเป็นบัตร gift card นะ ก็สามารถที่ถอนได้เป็นของ Amazon Visa นะครับ แล้วก็ Apple นะครับ แล้วก็ Google Play นะครับ Google Play Store Netflix นะ Spotify นะครับ ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะ ถ้าเป็นสายเกมล่ะก็ ซี เอส โก นะ Fortnite Roblox นะครับ ก็สามารถถอนได้เช่นกันนะครับผม อันนี้คือนะครับภาพรวมนะครับต่างๆที่เรานะครับจะถอนเงินนะ สมมติว่าผมจะถอนเป็น PayPal ล่ะ กดที่ PayPal นะครับทุกคน เราสามารถถอนนะครับตั้งแต่ ห้า ดอลลาร์ขั้นต่ำนะครับ จนถึง สองร้อย ดอลลาร์นะครับ ห้า ดอลลาร์นะครับต้องใช้คะแนนอยู่ที่ ห้าพัน คะแนน แล้วก็มีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า ดอลลาร์นั่นเองนะครับ ส่วนถ้าใครนะครับจะถอนเงินที่เป็น Bitcoin นะ กดที่ Bitcoin ไปนะครับ แล้วก็ แล้วก็ใส่ address นะครับที่เป็นกระเป๋า wallet ของ Bitkub ถ้าใช้ Bitkub นะ ก็มาใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่จำนวนคะแนนที่เราจะถอนไปนะครับ ซึ่งการถอนเงินนะครับต้องใช้คะแนนขั้นต่ำอยู่ที่ ห้าพัน คะแนนหรือ ห้า ดอลลาร์ เราถึงจะสามารถที่จะถอนเงินเป็น bitcoin ได้นะ ซึ่งผมแนะนำถ้ามันเป็นคะแนนที่เราต้องแลกเป็นเงินดอลลาร์แบบนี้มันใช้คำว่าดอลลาร์ห้าดอลลาร์ใช่ไหมผมแนะนำให้เราไปถอนตอนที่ราคาของ bitcoin ราคาลดลงนะครับ ก็คือราคาต่ำนั่นเองนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเราไปแลกตอนที่ราคามันแพงใช่ไหม เราจะได้จำนวนเหรียญซาโตชิน้อยนั่นเองนะครับ แนะนำให้เราไปขาย แนะนำให้เราไปถอนนะ ตอนที่ราคา bitcoin นะ มีราคาต่ำ มีราคาไม่แพงนะ เราถึงจะได้จำนวน bitcoin หรือซาโตชินะครับ เยอะยิ่งขึ้นนะ เพราะว่าเขาแปลงเป็นเงินดอลลาร์นั่นเองนะครับ ตรงนี้นะ อ่า มันเหมือนกับว่าการที่เราไปถอนเข้าบัญชีของ Coinbase นั่นเองนะครับ อ่า มันก็เป็น อ่า สกุลเงินดอลลาร์เหมือนกันนะ ตอนที่ผมเคยทำ อ่า แอปหนึ่งนะครับ ของเว็บแบบสอบถามเหมือนกันนะ มันแปลงแบบนี้เหมือนกันเนาะ ส่วน Dogecoin ล่ะ ก็เหมือนกันนะครับ Dogecoin นะ ก็หลักการก็เหมือนกันเลยให้เราไปถอนตอนที่ราคามันต่ำลงนั่นเองนะครับ ซึ่งเราสามารถไปเช็คราคาได้ที่กระดานของ Bitkub Stamp ได้เหมือนกันตรงนี้นะ โอเคนะครับ ในส่วนของ Leaderboard นะ เมนูต่อไปนะครับ ก็คือเมนู Leaderboard ของเมื่อกี้แหละนะ เราสามารถที่จะกดที่ตรงนี้ได้เหมือนกัน หรือจะกดที่ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ สุดท้ายนี่คือเป็นแชทนะ แชทก็คือเป็นการแชทสอบถามกับ พนักงานหรือแอดมินนะครับของทาง เว็บไซต์ของ Freecash นะครับ มันจะมีของ Support ตรงนี้นะ Support คือเกี่ยวกับแอดมินเนาะ แชทอันนี้คือ User หรือผู้ใช้งานในส่วนของเว็บไซต์เนาะ แชทสดๆเลยตรงนี้ได้เหมือนกันเนาะ อ่า Hi นะครับ อ่า ก็ อันนี้ก็ Unit อ๋อ เราต้องมี coin นะครับในส่วนของการ แชทนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะ ผมยังไม่มี coin นะ ก็เลยแชทไม่ได้นั่นเองนะครับ ตรงนี้นะ โอเค ทุกคนนะก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ อาการแนะนำหรือวิธีการหาเงินฟรีจากเว็บไซต์ของ Freecash นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสมัครสมาชิก การสร้างรายได้ การถอนเงินนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเจาะลึกยังไงอีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมจะทำคลิปอย่างละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์นะครับ ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมนะกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งรับการแจ้งเตือนทั้งหมดด้วย เพื่อที่ว่าผมลงคลิปใหม่ๆนะก็จะมีการแจ้งเตือนเข้าไปยังมือถือของคุณนั่นเองนะครับ วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ